สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะตามที่ทุกคนรอคอยพี่ว่าจะไม่ทำแล้วนะว่าจะว่าจะเขียนลงเอา ว่าว่าว่าจะให้อยู่ในนั่นก็ไม่ได้เห็นทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วพี่ก็จะลงให้อีกอีกรอบหนึ่งนะถ้าคนที่ไม่เข้ามาเนาะพี่ก็เข้าใจเนาะ ลงแบบสนุกสนุกเนาะ อืมไม่ต้องไอเนี่ย ไม่ต้องมากความเราเนาะ ไปเบาๆนะคะน้องๆค่ะ เนี่ยดาวปกติพี่เพิ่งลงเพิ่งนึกได้ เพราะว่ามันคนละนี่กันแต่ก็คล้ายๆกันนะ เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้มีมีมีสอง อันนี้มีอะไรอันนี้มีแปดเนาะที่ที่สลับกันที่ไม่เหมือนกัน สองกับแปดแค่นั้นเองนะคะอันนี้ปกติอันนี้ V นะคะ วี ไอ พี อันนี้ลาวกาของเรานะจะติดกันหน่อยตอนแรกว่าจะไม่ลงนี้ให้พออ้าวมาดูทำแล้วไม่เหมือนกัน ก็เลยลงคนละชุดให้เลยนะคะ เห็นไหมเด่นก็พี่ก็ทำคนละอันแต่ถ้าที่แน่ๆนะ วิแต่ก็มีอยู่นะ มีเหมือนกันเนาะ เนี่ยเด่นจับใส่กันเลยเนี่ย นี่ก็มีนี่ก็มีแต่นี่ไม่มีสองนะ อ่าต้องเข้าใจงั้นพี่เราเราเราก็จับเด่นๆใส่กันเลยนะ โอเคนะคะน้องๆ ส่วนลาวกาเราไปตามนี่เลย พี่ดูผิดหรือเปล่าดูผิดวันหรือเปล่าดาวกะลาวกา ลาวกาออกอะไรเมื่อวานนี้ ไม่ใช่ว่าทำผิดนะ ถ้าพี่ทำผิดก็ขอโทษนะคะ เดี๋ยวส่วนสามรัฐเนาะโอ้ยไม่ได้ลงให้เลยนะ สามรัฐลืมเลยอะลงทันไหมเนี่ย ตาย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  จะลงทันไหมสามรัฐ ทำอะไรไปเนี่ย อืมไม่ทันแน่ๆเลยเนาะ เดี๋ยวไปบอกในนั่นอีกทีนึงเดี๋ยวขอดูกันนะแป๊บนึงนะคะน้องๆค่ะ เขียนไว้เยอะจนไอ้นี่นะ ไหนล่ะ ไหนล่ะ โอ้ยตายแล้ว มีไหม ใช่เดี๋ยวเขียนแป๊บนึง เขียนแป๊บนึงนะคะโอ้ตายละ ตายแล้ว แป๊บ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  เดี๋ยวไปบอกไอ้นั่นด้วยเดี๋ยวลืม อังยือนะ อืม เอาอังอะไรล่ะ โอ้ย เอาเด่นไปก่อนเนาะ เยอะ อะไรนะ่ะอืมตัวเองดูยังไม่นี่เลย อืม ใกล้เคียงกัน แต่พี่จะเอาเด่นจับใส่กันนะ ปกติพี่นะ เด่นจะจับ
Med det hamburger. Ja.
แป๊บหนึ่งนะคะน้องๆกำลังขำคนบางคนอยู่เดี๋ยวก่อนนะเขียนให้เดี๋ยวลงลงลงให้แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเค เสร็จแล้วค่ะ อ้าว ตามนี้นะ เดี๋ยวพี่ไปบอกในนั่นอีก ตามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ